สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันเสาร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน เอฟ ซี ท่านไหน ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปดูวันที่ เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดค่ะทุกคนวันที่เจ็ดจะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ จะจับคู่หลุดค่ะพี่น้อง มาสอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่งนะคะทุกคนรอบเช้า หนึ่งมาสองเด้งจับหลุดทั้งสองคู่นะคะเลขเด่นประจำวันหนึ่งมาสองเด้งนะคะหนึ่งบนหนึ่งล่าง รอบบ่ายให้ศูนย์และเก้าความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาสี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้านะคะทุกคน ศูนย์ ศูนย์กับหก หก หนึ่ง หนึ่งประมาณได้พี่น้องมาเก้าเก้าเอาเอาเข้าไปนะคะพี่น้อง รอบบ่ายเด่นมาทั้งศูนย์และเก้าจับคู่หลุดทั้งศูนย์ ศูนย์เอ่อทั้งศูนย์ ห้าทั้งศูนย์ เก้าเนาะพี่น้อง เอาไปต่อทั้งศูนย์ ห้าทั้งเก้า เก้าใจพูดผิดนะคะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่แปดถ้าชอบนะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะทุกคนไม่ชอบผ่านด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่แปดนะคะทุกคนวันเสาร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้มาได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่สองและหนึ่ง เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะสอง หก หก สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่งค่ะหนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้าค่ะ หกนะคะหก สอง สอง หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก เจ็ด เจ็ด หก หก ห้า ห้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หกเก้าเก้าหก ห้าสองสองห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ สองหนึ่งหกห้า สองหกหกสอง สองห้าห้าสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หกกับห้ารอบบ่าย หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกห้าห้าหก ห้าสองสองห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่ นะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข เจ็ดและสองนะคะทุกคนวันเสาร์เบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสอง เลขเจ็ดกับเลขสองนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองสองสองติด เลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันสองค่ะหนึ่งค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสองสองหนึ่ง หกกับห้ารอบบ่ายได้เจ็ดกับสองเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกหกสองสองหกติดคู่ตัวเด่นหกสองสองหก ห้าค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองสองห้าติดคู่ตัวเด่นห้าสองสองห้า นะคะทุกคนค่ะเป็นจังใดพี่น้อง ชอบก็ค่อยตามนะคะทุกคนไม่ชอบท่านสามารถเลื่อนผ่านได้เลยสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านขาไม่ได้เข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันเนาะพี่น้องมีเข่าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันเสาร์ เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันหมานสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ